ผัดให้เหลืองหอมเลยเนาะ คุณย่าผ่อนไฟจากหน่อยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้เราเสร็จแล้วเนาะ ให้ได้เป็นครีมเหลวๆอย่างนี้นะคะ แล้ว ได้แล้ว อาหารอิตาลี แต่คนอีสานเฮ็ด สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วเสียงแจวแจวคุณย่าเข้าครัว วันนี้คุณย่าสิเฮ็ดอีหยังกิน ก็ต้องเข้าไปเบิ่ง เขามาหาคุณย่าแล้วก็มีแต่อยู่ในครัว เข้าครัว อยากกินอีหยังก็มาเบิ่งในครัวคุณย่าเนาะ เข้าไปดูในครัวคุณย่าเลยค่ะ อันนี้คือเครื่องปรุงของส่วนแรกของลาซานญาของเฮาเนาะ ลา ลาซานนะ ลาซังของสวีเดน เป็นหยังคุณย่าจังว่าแต่สวีเดน เพราะว่า คุณย่าหัดเฮ็ดมาแต่สวีเดนเขาจะคุณย่าเลยชินเขาจะเอิ้นลาซัง ลาซังนี่ล่ะ มาบ้านเฮาจังรู้ว่านี่แต่สมัยแต่ก่อนบ่เคยรู้จักกับมัน อ่ะ เครื่องปรุงของเรามี เขาเจ้าใส่เนื้อสัตว์เนื้อวัวดอกแต่บ้านคุณย่าบ่กินเนื้อวัวคุณย่าใส่หมูสับ มะเขือเทศ หั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆนะคะ หอมหัวใหญ่ หั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆเล็กๆแล้วก็กระเทียม อันนี้ส่วนผสมของส่วนแรกของมันเนาะ ส่วนต่อไปเฮาจังว่ากันอีกทีนึงพริกไทยดำ เนยสด ซอสมะเขือเทศกระป๋องแบบนี้ ในกระป๋อง นี้ฝนตกอีกแล้ว ไฟอย่าดับนะ ผัดหอมหัวใหญ่ก่อนเลยนะจ๊ะ และกระเทียม ผัดให้เหลืองหอมเลยเนาะ ใส่หมูสับลงไปผัดด้วยเลยจ้า เกลือ น้ำเปล่า ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำเลยจ้า เคี่ยวไปให้เดือดเนาะ ใส่เกลือ พริกไทยดำนะคะ และมะเขือเทศ กระป๋อง เคี่ยวให้เดือดเลยนะจ๊ะ ให้น้ำงวดพุ่นละ คุณย่าผ่อนไฟจักหน่อยก่อน ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้เราเสร็จแล้วเนาะ เสร็จส่วนที่หนึ่งแล้วปิดไฟ ต่อไปก็จะเป็นส่วนที่สอง ส่วนที่สองก็จะมี เนย แป้งสาลี นมสด เกลือ ถั่ว คุณย่าใส่เป็นเม็ดบักม่วงหิมพานต์เนาะ ใส่เนยลงไปเลย เนยสดนะคะ ส่วนที่สองก็จะมีเกลือด้วยเด้อ ตอนนี้คุณย่าเปิดเตาอบไว้แล้วเด้อ ในระหว่างที่เฮ็ดอันนี้ค่ะ เปิดเตาอบว่อมเตาอบไว้ทาแล้ว พอเนยละลายแล้วเราก็ใส่ แป้งสาลี ไม่ต้องแรงมากนะคะ ใส่นมลงไป คนให้เข้ากันเลยจ้า ตัวนี้เอาใส่ไฟอ่อน นี่คุณยาสีใส่ถั่วก่อน คนอย่าให้เป็นก้อนนะคะ เติมน้ำอีกสักหน่อย มันข้นไวโพด ใส่เกลือเลย ก็ให้มันเป็นอย่างย่อยๆสิละ ค่ะ ประมาณนี้ ให้ได้เป็นครีมเหลวๆอย่างนี้นะคะ ส่วนที่สามที่ต้ม พาสต้า ของลาซัน ลาซานญาบ้านเฮาแหละ แต่แต่บางบางบางที่มันมีรุ่นสำเร็จรูปเนาะแต่แถวแถวบ้านคุณย่าหาซื้อบ่มี บางที่มันมีสำเร็จรูปแบบบ่ต้องต้ม แต่เนี่ยต้องต้ม ใครหาซื้อได้แบบสำเร็จรูปโดยไม่ต้องต้มก็ได้เลยนะคะ คือเรียงใส่ถาดเลย ตัวนี้คุณย่าก็สิใส่เกลือจักหน่อย ใส่น้ำมัน เพื่อไม่ให้ติดกัน น้ำเดือดแล้วต้มเนาะ เดี๋ยวสิใส่ขวงๆเพื่อเวลากินจะได้ ต้มก็ต้มบ่โดนดอก ลวกซื่อๆนี่ละ ลวกให้มันนิ่ม คือลวกสปาเกตตีอะไรทำไมจังซี่ละ พอแล้วเนาะ ปิดไฟ มาบัดท่านี้ ขั้นตอนการเรียง ขึ้นแรกก็ใส่ครีมที่เฮา ใส่แผ่น ใส่ ซอสหมู ใส่ชีส ใส่ กดลง กดลงให้แน่นๆคุณย่าบ่มีเนยก้อนคุณย่าใส่ครีมแทนเด้อไม่มีเนยขาวประมาณนี้ค่ะ อบในไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ แล้วได้แล้ว อาหารอิตาลี แต่คนอีสานเฮ็ด อาจสิบ่ได้ฟิลคืออิตาลีปานใดเด้อ เรามาดูซิว่ามันจะกินได้ไหม รอให้เซ็ตตัวก่อนนะจ๊ะ ไปจุ๊บปึ๊บ โทษทัดดีก็มาให้ไงล่ะ เออ ดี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 โอเค ใส่เวลาโดนค่ะอาหารนั่นเนี่ยขั้นมักคนอีสานคนลาวเฮ็ดลาซานญา
Lasagne.
ลาซังประเทศตะเดน
Lasagne.
ลาซังมันคนไทยดงไซอย่างลาซานนะ
Lasagna, jaha, jag tyckte du sa lasada.
อ่า <laughs> แล้วโอ้เฮ็ดยากคัก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนี่ยเด้อออกมาได้แค่นี้แหละโอ้ออกมาได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้วนี่เก่งแล้วเนี่ย <laughs> ให้เพิ่นชิมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว vänta
Det är varmt då.
Vänta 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 jag vill ha เออให้เพิ่นชิมบาดท่าเนี่ยมีหยังเสียก็บ่ใส่
Får jag äta?
เออ
Va?
เออ Hon som smakar mat säger jag också.
Mm.
Inte bara uh, de fattar inte uh.
Yummy, yummy.
<laughs> Ta, ta din kaffe det kommer nära.
Det ramlar ju då.
เออโอ้อึบอีแต่อึบโอเค นี่เด้อ